เชิญค่ะ เด็ดใบมะกรูดนะคะ เด็ดใบมะกรูด เนี่ยต้นมะกรูดที่ประเทศอังกฤษนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามัน
ใหญ่มาก
สามารถ งอกงาม เชฟสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เชฟสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าต้นมะกรูดต้นนี้ก็น่าจะประมาณร้อยเก้าสิบสองร้อยได้แล้วนะคะ รวมกระถางด้วย <laughs> ใส่กระถางไว้นะคะ คู่กันกับมะนาวค่ะ มะกรูดมะนาวมะพร้าวแล้วก็อะไรคะเชฟ
ส้มโอ
ฟักแฟง
แตงโม
ชัยโย
โสภาไทยใหญ่โย
โหหิวใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะใบมะกรูดใบใหญ่ๆมากๆเลยเขียวขจี
มา
ใบใหญ่จริงๆนะขอเทียบกับฝ่ามือหน่อยสิคะว่ามันเอาเอาวางในฝ่ามือให้หน่อยค่ะว่าจะจะเทียบกับฝ่ามือว่ามันใหญ่ขนาดไหน อ่า เอาวางในฝ่ามือให้นะคะ จะได้เห็นว่า ขอใบเดียวใบหนึ่งนะคะ นี่ นี่ค่ะเชฟเรียกว่าวางในฝ่ามือให้น้องหน่อย ประมาณนี้นะคะ ใหญ่มากค่ะ เต็มฝ่ามือเลย เต็มไม้เต็มมืออ่ะ มันเรียกว่าเต็มไม้เต็มมือใช่ไหมเชฟ
Yes
อือฮึ
มัน perfect มาก
ค่ะ หอมไหมคะ
มาก
มันมันปลูกเอง ปลูกด้วยอะไรคะทำไมถึงได้เขียวอย่างนี้ขจีอย่างนี้
ปลูกด้วยใจ ทำมาจากใจนะคะ
จ้ะ อันนั้นก็ก็
บำ บำรุงบำรุงด้วยไข่
ใส่ไข่ด้วย
พร้อมพร้อมด้วยน้ำซาวข้าว
อือฮึ
เสร็จแล้วก็วัด
ใส่อะไรอีก
เสร็จแล้วก็ใส่กระทิงแดงนิดนึง
อือฮึกระทิงแดงผสมน้ำด้วยนะคะ ไม่ใช่ใส่ลงไปล้นๆอย่างนั้นนะคะ
Yeah ก็เอา
ล้วนๆใช่ล้วนๆ
บดเปลือกไข่ทั้งหมดผสมกับกระทิงแดงพร้อมไข่บดเข้ากัน แล้วก็น้ำซาวข้าว ราดสักสองสามครั้งต่ออาทิตย์หนึ่ง
อือฮึ
มันจะดีมากเมื่อก่อนใบมันเหี่ยวแล้วก็มันก็แห้งนิดนึง มันเกือบมาล่อมมาแล่แล้วคราวนี้มันสวยงามสุดๆ
ใช่ จากที่ต้นเนี่ยโกรนไปเลยนะคะ มีแต่ก้าน มีใบหลอมแหลมเล็กๆน้อยๆอยู่สองสามใบ
ไม่ได้พูดเล่นครับเพราะมีสตอรี่ให้ดูอยู่เพราะว่า
ใช่
มันใหญ่มาก
ตอนนี้นะคะใบใหญ่เต็มมือค่ะเนี่ยดูค่ะ
มันใหญ่มาก
ยาวเท่ากับหนึ่งฝ่ามือของดิฉันเลยนะคะ
มันน่ากินมาก
แล้วก็เขียวมาก การที่มันเขียวแก่เนี่ย มันจะ บอกได้เลยว่ากลิ่นมันจะหอมมากนะคะ
หอม
เพราะว่ามันก็จะมีกลิ่นของมันเต็มที่แล้วค่ะ ถ้าเป็นกลิ่นอ่อนๆเละยอดอ่อนๆอะไรเงี้ย มันก็จะ ยังไม่ได้มีกลิ่นมากมายเนาะ เพราะยังเป็นยอดอ่อนดูสิคะ นี่มียอดอ่อนมากมายเลย ยอดอ่อนเยอะมากดู
อือฮึ
ดู ต้นมะกรูดที่ประเทศอังกฤษ นี่ได้เต็มจานแล้ว นี่นะคะ ร้าน SoPaThai เราใช้มะกรูดสดๆที่ปลูกในสวนหลังบ้านของเชฟเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารไม่ต้องพูดถึงเลยมันต้องอร่อย
มันสดมากทุกอย่างมัน
แน่นอน หอมอร่อยแล้วก็ใช้ผักออร์แกนิก
ไม่ต้องพูดถึง ingredient ครับสุดยอด
วันนี้เอาไปใบมะกรูดไปทำอะไรคะ
เอาไปทำ fish cake วันนี้จะต่อด้วย fish cake นะครับ วันนี้เป็น seafood fish cake
อือฮึ อ่าคือทอดมันทะเล
เพราะฉะนั้นต้องรอดูต่อบ้านเราเรียกทอดมันปลานะครับ
ค่ะ แต่นี้เราเป็นทอดมันทะเล เพราะเราต้องทำอะไรไม่ไม่ธรรมดาค่ะ
ต้อง
เขาใส่กันแค่ปลา เราต้องใส่อาหารทะเลไปทั้งยวง
ต้อง
กลายเป็นทอดมันทะเลที่นุ่มหอมกลมกล่อม
เพราะว่าเราไม่เหมือนใครนะครับ แล้วใครก็จะไม่เหมือนเรา
แล้วก็ หอมใบมะกรูดด้วย อ่า
ถูกต้อง
โชว์เลยนะจ๊ะ ตามไปกินกันได้ที่ร้าน SoPaThai นะคะ ใครอยากกินมะกรูด
มาโลดใครอยากมา
สดๆ
welcome all นะครับ
ขอเชิญยิ้มส่งท้ายนะคะ พี่เชฟหันมายิ้มสยะ <laughs>